สวัสดีครับ พอดีวันนี้ผมมาเจอสิ่งดีๆที่จะมาให้เพื่อนดูนะครับ เพื่อนๆเห็นเกล็ดงูไหมครับ หินเกล็ดงู แบบ ที่ว่าดังๆอยู่จังหวัดอะไรอะผมก็ไม่ทราบเนาะดูฮะ เห็นไหมครับ เกล็ดงูครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ฮะ เป็นรอยไม้แบบนี้ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ปื๊ดมาที่นี้ครับนี่เห็นไหมครับเพื่อน นี่ครับ เต็มเลยครับ เห็นเป็นริ้วๆอ่ะเอามองแบบแนวแนวนี้ก็ได้ครับ มองแบบไหนดีถึงจะเห็นชัดๆนี่ฮะ นี่ฮะเห็นนะ หินเกล็ดงูฮะ กันแรกคอสนี่เนี่ย นี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ ตามรอยไม้เลยครับ นี่ฮะ เหมือนเกล็ดงูฮะ นี่ฮะ ตลอดออกเรื่อยๆครับเนี่ยเนี่ย สิ่งดีๆที่มีให้เพื่อนดูครับนี่ฮะ ธรรมชาติ ถ้าเรารู้จักช่างสังเกตครับ นี่ฮะ ของจริงครับ หลังวัดหัวเขาสามัคคีครับนี่ฮะ เห็นแล้วก็ ดูดูกันไปไปศึกษานะครับเที่ยวมา อะไรกันนะ แค่บอกให้รู้ ให้ดูกัน หินแปลก นี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เหมือนเกล็ดงูไหมครับนี่ฮะ เป็นแนวขึ้นไปเลยครับ ทั้งแถบเลยครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยชัดแต่ส่วนตรงนู้นจะชัดมากครับ เป็นธรรมชาติของหินแล้วนั่นแหละครับนี่ฮะ แนวครับเป็นแนวแบบนี้ ดูครับ เนี่ย นี่ครับ ไม่มีครับแถบนี้อันนี้น้ำจะไหล นี่ฮะ น้ำจะไหลเป็นแบบนี้ครับ ธรรมชาติ นี่ ใหญ่มากครับนี่ฮะ เป็นแบบนี้ครับนี่ แนว หินจะเยอะแบบนี้ฮะ นี่ครับ